ธนูเซลบัญ របស់បាញ់เขาเรียกว่าธนูเซลอันนี้บัญตราเราโอยเราตราเราตรอเจอันนี้คือเขาเรียกว่าธนูเซลบัญ เกรับธนูเซลอันนี้แหละเป็นของวิเศษให้มีประสิทธิภาพเพื่อโยมใดศรัทธาอยากจะได้เอาไปใช้ให้รู้จักบุญคุณของใช้หรือไปเก็บไว้เพื่อเป็น สิริมงคลได้สามารถที่จะเป็น เมตตากรุณาในในตัวได้เพราะว่าการปลุกเสกนี่มันมีคาถาหลายแบบสวดอาการสามสิบสองประการของเราทั้งหมดนี่แหละแต่ก็มีมีเป็นภาษาขอม สวดอีกทีหนึ่งมีคาถากำกับอยู่ถึงจะเกิดประสิทธิผลมีประสิทธิภาพได้อันนี้เขาเรียกว่ากระสุนคต คือให้ถูกแต่ต้องมีคาถานำบอกว่าอวจีเอยแคล้วอย่างนี้อวจีเอยแคล้วรับรองว่ายิงไม่พลาดสิ่งสี่อย่างนี้เก็บรวบรวมไว้แล้วก็มาทำเราเป็น กระสุนคตกริ่งสามารถที่ไปใช้ได้หลายอย่างใช้ได้ทั้งเมตตามหานิยมและป้องกันพวกผีปีศาจทั้งหลาย หรือมีศัตรูเกิดขึ้นมาเอาตัวนี้ช่วยได้อยู่ที่เราอธิษฐานการใช้ ถ้าเราใช้ทางเมตตาก็จะเป็นเมตตาเพราะเราใช้ทางเป็นพุทธคุณก็จะได้เป็นพุทธคุณหลายอย่างนี่คือเป็นของวิเศษ